อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องกันตอนนี้น้องกำลัง ดี ไอ วาย เคสอยู่ทำได้เลยนะ ให้น้องเนี่ยเป่ายิงฉุบถ้าชนะหนึ่งในสามพอได้ไปเลยหนึ่งจุ่มแต่ถ้าชนะสองครั้งเนี่ยก็จะได้จับฉลากเพิ่มด้วยก่อนจะเล่นกิจกรรมนะคะทุกคนแนะนำตัวก่อนน้องชื่อชื่อเล่น
ชื่อฟ้าค่ะ
โอเคน้องฟ้านะคะวันนี้น้องฟ้าจะมาปะทะกับแก๊งหน้าร้านของ Salmon Phone นะคะเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่บัวนะคะ reception ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เดียนะคะ reception ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ไอนะคะ reception ค่ะ
น้องชนะหนึ่งครั้งได้ไปเลยหนึ่งจุ่มแต่ถ้าชนะสองครั้งได้จับฉลากเพิ่มด้วยไปดูกันว่าใครจะชนะคะทุกคนไปมีการบอกน้องว่าจริงจังนะ
ยิงยาว
อุ้ยอุ้ยดันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบโอ้ยเอาเร็วเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพี่ยกเหมือนเดิมคนเมื่อกี้ไม่ได้มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกอย่างเป็นไปตามกติกาที่เราวางไว้ว่าถ้าชนะหนึ่งครั้งน้องก็จะได้หนึ่งจุ่มและน้องก็ชนะแล้วด้วยวิธีอะไรก็ตามชนะแล้วสามจุ่มเลยไหม
ได้
ได้เลยสีอะไรอะว้ายทุกคนคือน้องได้ตัวที่อยากได้เลยนะคะน่ารักมาก
การบริการครับก็พี่ๆทุกคนน่ารักทุกคนเลยแบบว่าใส่ใจดีมาก เสิร์ฟแบบว่ามาถึงทุกคนแบบว่าวางน้ำให้ทำอะไรให้บริการดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย